ตัดหญ้าหน้า เอ้ย หลังอุโบสถ วันเสาร์นะครับ ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ นี่มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับ หลังอุโบสถนะครับ มืดฝนมาแล้วครับ ตอนนี้ฝนจะมาแล้ว รีบตัดหญ้านะครับ นี่ เห็นบ่ครับ เห็นอยู่บ่ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห โห คือเห็นอยู่ล่ะ มาเห็น อย่ามาใกล้ๆ พี่ อย่ามา อย่ามา อย่าไปใกล้เขา อย่ามา เออ อย่ามาใกล้ๆ พี่เฮา อย่าไปใกล้เขาเจ้า ให้เขาเจ้าตัดหญ้าไป นี่ ตัดด้านหลังให้เสร็จนะครับ หญ้าข้างหลังให้เสร็จ วันนี้ตัดหญ้าในวัดหลังวัด ทั้งในวัดทั้งนอกวัด รอบกำแพงทั้งสี่ด้านให้เสร็จนะครับ รีบตัดนะครับ วันนี้สองเครื่องนะ ได้ตัดหญ้าสองเครื่องนะครับ ตัดช่วยกันนะครับ เนาะ เห็นบ่ครับ
ไป
โอ้ อย่ามา อย่ามา ถอย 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 เอา ถอย ถอย พอ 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 พอ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ พู้นน่ะ ปลิวมาฮอดเฮาพี้ ขนาดเฮาถอยมาไกลได้นี่ ยาวเร็วมากเลยนะครับ หญ้านะครับ ตัดก่อนถึงวันพระนะครับ ตัดก่อนถึงวันพระนะครับ ตัดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ทำความสะอาดวัดเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นี่เรียนหนังสือนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ทำความสะอาดวัดนะครับ ตัดหญ้าล้างห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาดภายในวัดนะครับ แล้วก็นอกรอบกำแพงวัดนะครับ หน้าวัดให้สะอาดนะครับ วันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุด หยุดเรียน นักเรียนเรียนนักธรรมนะครับ อยู่ในวัดเรียนนักธรรมนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เรียนนักธรรม ครับ